ไปนะคะก็ถามว่าทำไมในการเสริมสุขภาพนะคะยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับมะเร็งนะคะในโครงการวิจัยของคุณหมอสุมิตรานะคะทองประเสริฐที่เชียงใหม่นะคะถึงต้องรับประทานผลิตภัณฑ์ Operation bim มากถึงวันละ 9 แคปซูลนะคะแล้วยังต้องใช้ร่วมกับน้ำเนื้อมังคุดอีก
อืม
300 ซีซีด้วยค่ะไม่ทราบว่าขนาดที่แนะนำนะคะอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมหรือไม่คะ ค่ะ
ก็ควรจะเหมาะสมทำไมเราถึงต้องใช้เยอะคือปัจจุบันเนี่ยนะคะมันจะมีใช้ตั้งแต่4แคปซูลไปจนถึง9แคปซูล
ค่ะ
อืม
อาจจะ4แคปซูลก็ใช้เช้าเย็น
ครับอย่างละสอง
ถ้า ค่ะ6แคปซูลก็ใช้3เวลา
อ่าฮะ
ถ้า9แคปซูลก็ครั้งละ3 แคปซูล 3เวลา
สามสาม
อ๋อสามสาม
ค่ะ
นะฮะ
สาม
ที่ต้องใช้เยอะอย่างนี้เพราะว่าเราอย่าลืมว่า เซลล์มะเร็งมันแบ่งตัวเร็ว
โอ
ใช่ไห้มฮะ
อืม
ถ้าเราใช้ปริมาณน้อยๆมันจะตามเซลล์มะเร็งไม่ทัน
ก็เหมือนกับไม่เห็นผล
ค่ะมันก็จะเห็นผลน้อยมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเซลล์มะเร็ง
มันไปเร็วใช่ไหมฮะใช่ค่ะ
โตไปเร็วไปเร็วใช่ไหมคะค่ะ
ก็เราก็เลยต้องใช้แคปซูลเนี่ยเยอะหน่อยนะคะเพื่อให้เห็นผลเร็ว
ค่ะ
ที่เราต้องใช้คู่กับน้ำมังคุดอันนี้เพื่อปรับความสมดุลของภูมิคุ้มกันที่แคปซูลไปเพิ่ม
อืม
T helper เนี่ยขึ้นมา
ครับ
อืม
คือว่าแคปซูลเนี่ยจะเพิ่ม T helper 1 เพิ่ม
อือหือ
T helper
17
17 แล้วก็เพิ่ม T
เล็ก
reg นิดหน่อย
อ่า
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเป็นน้ำเนี่ยจะเพิ่ม T reg ค่อนข้างเยอะ
เยอะ อืม
นั่นก็คือ
อืม
ถ้าเราทาน
ไปเสริม
แคปซูล
แคปซูลไป3มื้อแล้ว
ครับ
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นตอนเช้า เราให้เสริมด้วยน้ำมังคุดเพื่อที่จะไปลดไอ้ T helper ทั้งหลายที่มันเพิ่มสูงขึ้นมานั้น
อืม
อืม
ลงมาให้สู่ระดับปกติ
อ่าฮะ
แล้วค่อยไปบูตใหม่อีกทีนึง
อืม
อ่าฮะ
คือให้มันวนไปอย่างนี้ก็นั่นก็คือช่วยให้มันมี dynamic
อ๋อแล้ว
อ๋อไม่ทานพร้อมกัน
อืม
ไม่ทานพร้อมกัน
แบ่ง เวลาทานยังไงอะคะแคปซูลกับน้ำมังคุด
คืออย่างนี้ค่ะถ้า จริงๆเราแนะนำว่าให้ทานน้ำมังคุดตอนเช้า
ตอน
ครับ
นะคะคือเราเริ่มด้วยแคปซูลก่อน
เช้าค่ะ ค่ะ
ก่อนอาหารมื้อกลางวันมื้อเย็นแล้วก็ก่อนนอน
อืม
และเช้าเนี่ยมื้อเช้าเนี่ยทานน้ำมังคุดเพราะว่าน้ำมังคุดเนี่ยมันจะมีสารอาหารเยอะมันจะทำให้
อืม
ครับ
รู้สึกสดชื่น
เหมือนแทนอาหารเช้าด้วยล่ะ
ได้ ค่ะแทนอาหารเช้า
อืม
เออ
ได้แต่ทีนี้ก็อาจจะมีบางคนโดยเฉพาะคนสูงอายุเนี่ยจะทานน้ำมังคุด ลำบาก
ยากเออ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าไม่เคยทานโยเกิร์ตไม่เคยทานอะไรมันจะลักษณะคล้ายโยเกิร์ต
ไม่ถนัดทานน้ำอืม
บางคนกลัวเรื่องน้ำตาลด้วย
อะนะฮะ ใช่ค่ะกลัวเรื่องน้ำตาลแต่จริงๆน้ำตาลมีน้อยนะคะมันไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
เยอะมากเพราะว่า
เป็นธรรมชาติ
อืม
เราไม่ได้เติมน้ำตาลแต่มันเป็นน้ำตาลในมังคุดนะคะ
ใช่ไหมคะ เป็นธรรมชาติ ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าทานมื้อเช้าในขณะที่ท้องว่างไม่ได้ทานแทนอาหารมื้อเช้าไม่ได้เราแนะนำให้ทานทีละครึ่งซอง
ครับ
ระหว่างมื้อ
ค่ะ
ระหว่างมื้อเช้ากับมื้อกลางวันและระหว่างมื้อกลางวันกับมื้อเย็น
แบ่งครึ่งค่ะ อ๋อ
อ๋อก็คือแล้วแต่สูตรบางคนจะทาน300ซีซีตอนเช้าเลย
ค่ะ ก็ได้
แล้วก็มากลางวันหรือเย็น
ค่ะ แคปซูล
ค่ะ
กลางวันหรือก่อนนอน
อ่า
ค่ะ
หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็คือเอาช่วงของ
ระหว่างมื้อค่ะ
ระหว่างมื้อ
อืม
ค่ะ
ก็คือเช้าเป็นแคปซูลระหว่างเป็นน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
กลางวันเป็นแคปซูลระหว่างเป็น
ค่ะ
เป็นน้ำ
น้ำแล้วก็ไปก่อนนอนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นะฮะก็จะได้เสริมประสิทธิภาพซึ่งกัน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อืม
คือมันช่วยให้เกิด dynamic ของระบบภูมิคุ้มกัน
แล้วถ้าเกิดคนปกติ ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บอยากจะดูแลสุขภาพแล้วก็มองเห็นประสิทธิภาพของทั้งน้ำและแคปซูลนะฮะอาจารย์
อืมค่ะ
ก็ทานได้คือได้รับสารอาหารคือถ้าระบบภูมิคุ้มกันเขาปกติเป็น dynamic อยู่แล้วมันก็จะเป็น
ค่ะ
dynamic ต่อไป
แล้ววิธีทานยังไงฮะเช้าก็เป็นน้ำ
ก็คือเราจะทานน้ำให้เป็นอาหารเช้าเลยก็ได้นะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ทานแคปซูลเสริมก่อนนอน
อื
ก็จะทำให้
ม
นะคะ
ร่างกายแข็งแรงได้
ค่ะ
Operation bim หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation bim ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติ